ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ มา วัดพลาญตะปาดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ปกติแต่ก่อนมาเนี่ยน้ำไหลเต็มเลยนะครับ มาตามตัวเลข กับอาจารย์สมจิตนะครับ FC สายบุญมาจากโคราชและก็ มาจากลพบุรีนะครับ วันนี้ทำบุญเก้าวัดนะครับ ก็ ทำบุญเชิงท่องเที่ยวด้วย โอ้โหป่า <laughs> มีของดีอยู่ เดินกับอาจารย์สมจิต จ้ะ นะครับโอ้เข้าป่าเลยครับ FC เข้าป่า สาธุเด้อ มีแต่หินมีแต่นั่นทั้งนั้นเลยเนาะ ยาก็หลายตรงนี้เนาะ เนี่ยทางน้ำไหลเลย
ลงได้ไหม ลงตรงนู้นนะครับ
นี่ตรงนี้บ่
ลงตรงนี้เลยครับ
ลงได้เออแม่นี่ตรงนี้ได้ แม่ เออ
อีกแล้ว อ่ะอันนี้มันเป็นน้ำนะสิ
เป็นน้ำบ่ โอ้ลุยป่า อาจารย์สมจิตนะพาลุยป่าไปดูหลักเขตเลขมีอยู่นั่นนะ ไปดูหลัก ครับเนี่ย โอ้ สาธุสาธุโอ้ย สู้จริง ๆ นะครับ นะฮะ เป็นยาเป็นสมุนไพร ทั้งนั้นเลยนะครับ เทือกเขาพนมดงรัก น้ำเอาจากข้างบนนะมาใช้เนี่ย โอ้ดี รูปจับ
จะมานั่งเล่นเนี่ยครับ
อ๋ออาจารย์เคยมาบ่อยไหมตอนนี้
ครับเนี่ยมาบ่อยสมัยก่อน
แต่ก่อนหลวงปู่สวงอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้แหละครับ
หลวงปู่นะ
ครับ กุฏิอยู่นู่นครับ
กุฏิท่านอยู่ฝั่งนู้น
รื้อหมดแล้วครับ
อ๋อ
กุฏิเก่าอยู่ด้านนู้น ครับอยู่ด้านนู้น เนี่ยท่านจะชอบลงมาแล้วก็น้ำจะไหลนี่นะ
น้ำจะไหล
ครับไหลไหลนู้นมานี่ ครับมาดูดีๆนะจะเจอ
เลข
ครับมีครับอยู่ในนี่นะ
ใครเห็นเลขอะไรกับบอกนี่เด้อ
นี่นะกลางคืนแสงจะขึ้นพุ่งขึ้น
กลางคืนนะ
วันพระครับ
วันพระนี่แสงขึ้นบ่
ครับ
อ๋อ
ถ้าใครมีบุญถึงจะเห็นนะ แต่มาชุดนั้นก็บอกว่ามาหลายคนนะเห็นหมดเลย
เห็นหมดทุกคนเลย
ครับหมดทุกคน
อาจารย์เคยเห็นบ่อย
เห็นครับเห็นบ่อยแต่ก่อนเห็น
ตอนนี้อาจารย์ให้เห็นตัวเลขสักสองตัวหน่อยเนอะ
ฮะ
รูปหาให้หน่อยสักสองตัว
รูปเลยเหรอ
ไม่รู้แล้ว อาจารย์ทำไงก็ได้ขอให้ได้ หาดูให้หน่อย
เนี่ยบางเห็นบางทีมันนั่นเนี่ย
ดูโยมดีกว่าดูโยมดีกว่า
โยมนี่แม่นมากเลยแม่
แม่นมาก
แม่ก็จะ
อาจารย์เดี๋ยว
นี่นะ
ตัดทีหลัง
อันนี้นะเหมือนเป็ดเนี่ยห้าเหมือนสองไม่เป็ด52หรือเปล่าเนี่ย
อืม อ่ะ นั่นนะแม่เจอแล้วอ่ะ
แล้วแต่ใครจะมองเห็นเด้อ
นี่นะนี่นะ
852แม่
ครับ
ห้าสวยนะ
แม่นะโม
เห็นแล้วต้องซื้อเด้อ
52
แม่เห็น852
อันนี้ก็มันศูนย์ก็ได้มันแปดก็ได้เนาะ
852
มันคือกันนั่นน่ะ
852แล้วก็20ว่ะแม่
เราดู
เตะเข้าโกยเลย
ตั้งมาเองใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
นะ
เนี่ย หินเนี่ย
ครับเป็นหลักเขตครับเอาลงมาจากข้างบน
ยังสวย หลักเขตลงมาข้างบนเลยบ่
ครับเอามาจากบนเลยใส่
อืม
รถไถมา
เนี่ยมันเห็นบ่
รถไถเอาลงมาไม่ได้
อืม
ต้องใส่ไอ้รถอีตุ๊ก
งามงาม
ลงมาได้
อืม
อันนี้เขาไม่ชอบขึ้นรถไถ
เนี่ย
อืม
อาจารย์บอกว่าหลวงปู่สวงมานั่งรูปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับในรูปตรงนี้นะครับรูปตรงนี้
หลวงปู่นั่งรูปบ่อยนะแม่ตรงเนี้ย
บารมีของท่านรูปตรงนี้
เลขอะไรแม่คิดว่าเลข
แล้ววันไหนวันพระ
รูปหลักพรมแดนเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ครับวันศีลวันพระก็แสงก็จะขึ้น
52 น่ะชัดแต่ 8 กับ0น่ะมันเหมือนกัน
แสงก็จะขึ้นขึ้นเป็นสี
52 ชัด8กับ 0 ขยับ
<laughs> ตัวนี้มันเป็น8 ก็ได้มันเป็น0 ก็ได้เนาะ
หลายสีหลากสีครับขึ้น นะแต่ชาวบ้านนี้เขารู้บอกว่าเห็นจริงเห็นทุกคน ครับหลักการ
ฮัลโหลป้า
เห็นทุกคน
ครับอ่ะ แต่ก็สวยมากนะสาธุสาธุเด้อ
ทำไม
แม่นะรูปลื่นดีเนาะอาจารย์เหมือนสีทองเลยเนาะ
เด้อ ไม่ได้อยู่ป้าต้องโทรหาหยอยเด้อหยอยยังไม่กลับ
สาธุสาธุเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะ
ฉันก็มา
สาธุ
สุรินทร์เนี่ยค่ะ
สุดยอดหินเนี้ย ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นะ
มากเลย แล้วจะมีแสงขึ้นไม่รู้ขึ้นตรงไหนเนี่ยขึ้นจะมองเห็นเขียวหลางเลยขึ้น ตรงนี้นะ
น้ำนี้มีตลอดเลยไหมอาจารย์
น้ำนี้น้ำฝนครับ
น้ำฝน
น่าจะเป็นน้ำฝน
น่าจะน้ำฝนล่นมา
น้ำฝน ไม่เคยแห้งไม่เคยเห็น ไม่เห็นแห้งครับแต่บ่อน้ำ เงินน้ำท้อมอยู่ฝั่งนู้นครับมันไกลไม่รู้อยู่ตรงไหน
ครับ
ถ้ำที่เราอาจารย์
นะทำที่รออยู่ฝั่งนู้น
ถ้ำที่เรา ถ้ำที่เราอยู่ฝั่งนู้น
น่าใช่เดินไป
ไปเอาข้างนอกไปว่าที่สอง
3 กิโล
ครับอ่ะ
จะเที่ยงละ
ครับฝั่งนี้มาขึ้นตรงนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลยครับ
ไป
นี่มาฝั่งนี้เลยครับ
มาฝั่งนี้แล้วนะ
ลงฝั่งนี้เลย
โอ้จาน
นะ
<laughs> นี่เลขนี่
เดี๋ยว
นี่
เลข8หรือเลข3อ่ะ
83
อ่านแล้ว
83หรือ80นี่
8 3
เนาะ
8อยู่ตรงกลาง 3ค่อม
8อยู่ตรง
นี่เดี๋ยวไป
ข้างบน
3 คอมข้างบนโอ
นอนฝันตรงนี้
ใช่
้ เห็นจริงๆตัวเลขเนี่ยโอ้ยหลวงปู่ให้แล้ว
ตรงนี้ จะมองเห็น
สาธุสาธุ
มาเด้อตะมน
มานี่
มา
สาธุสาธุแม่ลงได้ไหมแม่นี่
ค่อยๆเด้อ
ได้
ค่อยๆ
เดี๋ยว เกษตรเทศมาหมดแล้ว
ได้เกษตรเป็นทุกอย่าง
โอ้ดูเห็น
นี่สาวตกเตียง
ไหน อะไรสาวตกเตียง
นี่
ต้นบ่
ต้นไม้นะเนี่ย
สาว
อ๋อ
อ๋อ
ตกเตียงเขาเรียกสาวตกเตียง
ต้นอะไรกัน สาวตกเตียง
เขาเรียกว่า หินอ้า หินอ้า
อืม
แต่ในตำรายาเขาเรียกว่าสาวตกเตียงที่เอาไปดองเหล้ากินแล้วมันจะคึกเขาบอกมี
นะ
อ๋อ
กำลังวังชา <laughs> นี่แหละตัวนี้แหละสาวตกเตียง
อยากคุยดังดิเฮนุยได้ยิน
อ๋อฉายา
<laughs> ใจยาสาวตกเตียงเอาไปต้มอ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวก็ดับแนวเด้อไม่มีใครไปปลูกไว้เด้อ
เอ้ย
ครับไม่มีใครรู้
ยาดี
ไม่มีใครรู้ครับสาวตกเตียง
โอ้ โบ
สิ่งเยอะเลย เยอะเดี๋ยวมีโอกาสมาจะขุดออกไปได้
แม่ดูเขา
มั้ง
ก็มาเกาะดีนะ
ไอโชคละมั้งดูได้โชคละ
ให้โชคแล้วเนี่ยมือ ท่านมา ตอนนั้นลงมาเนี่ยบินตอมเต็มตลอดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าต้นเพล็กนะ
ต้นอะไรนั่น
ต้นเพล็ก
แครก
เพล็กพอรอเพล็ก
พริก
ไผ่ต้นไผ่เพล็ก
ไผ่พริกอ๋อ
มันจะต้นอย่างนี้ ครับอันนี้ก็จะเอาไปทำ
ตะบ้าน
เป็นยา
ตะบ้านเรียกเป็นไผ่ เพชร
ทำเป็นยามกันบ่
เป็นยาเหมือนกันเนี่ยก็เป็นยาเหมือนกันหลายขนาดเหมือนกันเนี่ยที่เขาหากันเนี่ยก็แบบนี้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าไผ่เพล็กต้นเพล็ก
โอ้โห ไผ่พริกหายากเนาะ
หายากครับหายาก
มีแต่แถวนี้แหละ
ครับมีตามป่าครับตามป่าอย่างเดียว
โอ้ ปะ
บ้านเราไม่มีตามป่า
สาธุสาธุโอ้
อันนี้ก็ผักติ้ว
เหมือนสัตว์เลียกตาแล้วเราเนี่ย
นะ
ติ้วกินกับลาบกับ
ผัก
ใช่ใช่ใช่
ก้อย
น้ำตา
<laughs> ผักติ้วนี่
มองหางปลา
ผักติ้ว
มองหางปลา
กินกับลาบกับก้อยนั่นแหละ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
นะครับติ้ว
เติ้วอันนี้
ติ้วเนี่ยต้นติ้วเนี่ยกินกับลาบกับก้อย
อร่อย
ครับอร่อยเปรี้ยวๆใช่
อันนี้ ต้มเห็ดต้มเห็ด
ได้ผักติ้ว
ต้มอึ่งต้มเห็ด <laughs> อันนี้น้ำโซะ
น้ำเจาะ
ดูสิน้ำมันท่วมตรงนี้เลยได้ไหลตอนนั้นเคยมาเจออยู่ ครับอ่ะ วัดที่สองต่อ
ไปวัดที่สองต่อวัดบ้านกลาง
วัดแรกก็จะเที่ยงแล้ววัดที่สองก็พอดีเลย <laughs> หลายส่งวัด ได้เยอะ
ได้ไม่เป็นไร
ได้เยอะเราได้เที่ยวไปดูบุญ โอ้นี่
มาทั้งทีเที่ยวดูชมบรรยากาศ
ครับได้มาครั้งหนึ่งก็ได้เดินบ้างเนาะอาจารย์
สถานที่หลวงปู่สวงเคยอยู่ หมดเลยครับท่านอยู่ตรงไหนดีร่มรื่น
ท่านอยู่หมดเนาะ
อยู่หมดครับอยู่หมด ที่ท่านนั่งถือระเบิดเล่นก็ตรงนู้น
โอ
โยน้เล่นอะไรเล่นฝั่งนู้น
โยนระเบิดเล่น
ครับเขามาเอาไปแล้วเห็นพระว่าอาจารย์ว่าเอาไปแล้วไม่รู้ใครมาเอาไปเพราะซ่อนไว้อยู่ข้างล่างนี่อยู่
ครับอ่ะ
นี่ก็ อันนี้เป็นฝีมือของลุงหลวงพ่อสุวรรณ
นี่นะ
เจ้าวาดองค์ที่สร้างวัดนี่นะครับ แกปั้นแกเป็นศิลป์ด้วยช่างศิลป์เป็นช่าง
เป็นช่างด้วยอ๋อ
แล้วก็แกมาทำกุฏิอู้เยอะแต่ก่อนครับเยอะกุฏิ แล้วก็ไปตั้งสร้างวัดบ้านกลางอยู่ข้างล่างด้วย
ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ท่านหมอแกมรณะแล้ว
โอ้สาธุสาธุนะครับโอ้ FC ทุกคนทุกท่านเด้ออ่ะเดี๋ยวเรา ลำลากันไปนะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม